คือถ้าเกิดว่าจะปล่อยแบบไม่ดูดำดูดีไปอย่างนี้ไปตลอดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่มันจะล้าวฉาน
ค่ะ
นะ11 ล้านคนที่อยู่ในม.33 เนี่ยผมเข้าใจว่าจำนวนหนึ่งเนี่ย เขามีเงินสะสมของเขาซึ่งเขายังใช้ไม่ได้นะก็คือว่าต้องรอ55ถ้าเกิดว่าไม่ครบ18 15 15 ปี180 เดือน รับบำนาญรับบำเหน็จอะไรพวกนั้น
ค่ะ
นะเท่าที่ผมทราบเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ทำประกันสังคมระยะหนึ่งเนี่ยนะ พอสมควรเนี่ยหลักเงินสะสมเนี่ยมันประมาณสัก 80,000 แสนหนึ่งแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้า รัฐบาล หรือทางกระทรวงแรงงานไม่ต้องมันต้องรัฐบาลนะกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมก็ต้องทำตามรัฐบาลสั่ง
ค่ะ
คือถ้าหากว่ามีหนทางเป็นไปได้ นะ ก็สามารถจะตัดเงินจากตรงนั้นออกมา ง่ายๆนะไม่ต้องจ่ายไม่ต้องให้เขาเยอะ
ค่ะ
ก็คุณให้เราชนะ
อืม
7,000 คุณก็ให้เขา 7,000 ซึ่ง
ค่ะ
7,000 เนี่ยมันพออยู่แล้ว
ค่ะ
7,000 ที่มีอยู่ในเงินสะสมเนี่ยมันพออยู่แล้วของแต่ละคนเนี่ยมันเกิน 7,000 ทั้งนั้นแหละเพราะปีหนึ่งเนี่ยเขาส่งเงินสมทบเนี่ยประมาณก็เนี่ยนะ
แต่
7-8,000 บาทอยู่แล้ว
ถ้าเอามานี่ก็ถือว่าไม่ผิดใช่ไหมคะเขาต้องไปแก้อะไร
เดี๋ยวมันต้องแก้กฎหมายต้องแก้กฎหมายแต่ว่าประเด็นก็คือว่า10ให้คนละ 7,000 เท่ากันผมไม่ได้บอกว่าให้เยอะๆนะไม่ได้ให้ 30,000 50,000 นะ
ล้อไปกับมาตรการของภาครัฐที่ให้ฟรีอันนั้น
แล้วเราชนะ 7,000 ก็ให้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยตัดจ่ายออกมาให้กับผู้ทำประกันตนในมาตรา 33 เนี่ยคนละ
แต่ 7,000
7,000 หักเดี๋ยวสิหักออกจากเงินที่เป็นเงินสะสมของเขาออกไปเลย
อ๋อ
ออกไปเลย
ค่ะ
จ่ายเงินเลย
ค่ะ
นะ ทั้งหมดใช้เงินประมาณ 77,000 ล้านแต่ มันไม่ใช่เงินที่รัฐบาล จะต้องไปกู้มาให้
อันนี้มันเป็นเงินเขาอะ
เอาเป็นเงินของกองเงินอยู่ในกองทุนประกันสังคมซึ่งจริงๆมันก้อนใหญ่มากเงินก้อนนี้รวมๆกันแล้วซึ่งเขาจะใช้บำนาญชราภาพในอนาคตอะไรตรงนี้มันเป็นล้านๆอะนะตัดออกมาสัก
ค่ะ ค่ะ
70,000 กว่าล้านนี่นะแล้วไม่ต้องไปกำหนดอะไรบ้าบอคอแตกว่าต้องมาจ่ายทีละพันทีละพัน
เออ
ห้ามซื้อไอ้นั่นห้ามซื้อไอ้นี่
ค่ะ
ถ้าทำอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการดูดำดูดีกลุ่มที่เขาทำประกันสังคม
ค่ะ
นะผมพูดนี่ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะเพราะผมอยู่นอกระบบประกันสังคมผมไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมถึงจะจ่ายเงินให้เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมีคนสะท้อนผ่านอาจารย์มาและอาจารย์มองว่าก็
ไม่คือผมเคยพูดไปแล้วแต่ว่าคราวนี้เหตุการณ์ที่มาพูดโดยหลักการเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะที่จะเอาเงินก้อนนี้ออกมาเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ดูดำดูดีไม่ทำการอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันร้าวฉาน
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดอารมณ์มันมีความรู้สึกนะ
ค่ะ
ผมไม่พูดถึงคนเสียภาษี เพราะว่าคนเสียภาษีเนี่ยมันอยู่ในระบบประกันสังคม automatic เกือบทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราพูดเฉพาะประกันสังคมเนี่ย 7,000 มันก็ไม่ได้เป็นเงินอะไรมากมาย
ค่ะ
ก็คุณบอกว่า 7,000 ไม่ได้จ่ายอะไรมากก็ให้เขาไป 7,000 แต่รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อีเวนต์แบบนี้เนี่ยผมยังคิดด้วยซ้ำไปว่าถ้าจะให้ข้าราชการอย่างที่รัฐบาลจะคิดให้เนี่ย
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปกู้เงินมาไม่ต้องไปใช้พรก.อำนาจกระทรวงการคลังเอามาแจกคุณก็ใช้กองทุนบำเหน็จบำนาญกลางนี่แหละ
มี
ให้ไปคนละ 7,000 เหมือนกัน
แล้วมีเยอะไหมคะไอกองทุนอันนั้นน่ะ
โอ้นั่นก็เยอะนะไอ้นั่น 800,000 กว่าล้านนะ
อ๋อ ก็เป็นของที่มีอยู่แล้ว
แต่ต้องบอกกับคนที่ทำประกันทั้งระบบประกันสังคมทั้งระบบไอ้นี่ว่าเฮ้ยเงินของคุณหายไปเท่านี้นะ
ค่ะ
คุณต้องรู้ว่าเฮ้ยเงินนี่เอาออกไปแล้วนะ
แต่หลายคนก็อาจจะยอมรับได้ก็ได้ในภาวะวิกฤตที่เป็นเศรษฐกิจแบบนี้
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหน้ามืดต้องจัดกันแบบนี้แหละ
ค่ะ
ทำได้ทั้งกบข.โดยที่รัฐบาลไม่ต้องไปกู้มาจ่ายมีแนวคิดว่าจะให้ข้าราชการอะไรต่ออะไรพวกนั้นน่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้มาเลย
อันนี้มันก็ถือว่าเป็นเงินออมของเขาด้วย
ไม่ต้องไปพูดตรงนั้นเอาไม่ต้องพูดนั้น
แล้วก็เอามาใช้ดอนด้วย